นี่ทุกคนเป็นไงโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราให้น้องวีว่าช่วยเสิร์ฟ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WiwaWawow TV
พี่วาวค่ะ
วาวาค่ะ
น้องวิวาค่ะ
วาวาวันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเหรอ
ตอนนี้นะคะพวกเราสามคนก็อยู่ที่ Marshmallow Cafe
แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่ล่ะ
เนื่องจากนะคะเราสามคนเนี่ยก็ปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพวกเราก็เลยจะมาทำงานพิเศษลองเป็นบาริสต้า1วัน ทุกคนคงจะงงใช่ไหมว่าแบบบาริสต้าคืออะไรคืออะไรคะพี่วาว
ใช่ ก็คือคนที่ชงเครื่องดื่มต่างๆนะ
ใช่เรานะคะสามคนเนี่ยก็จะทำตั้งแต่เสิร์ฟอาหารรับออเดอร์ชงเครื่องดื่มใช่
เซตโต๊ะชงเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ใช่เป็นทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยนะทุกคน ตื่นเต้นมากทุกคนเพราะว่าเราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะคะแล้วบอกไว้ก่อนเมนูร้านนี้น่ากินมากมีแบบขนมน้ำแล้วก็อาหารใช่ไหม
เออใช่ไหมครั้งแรกเลยอ่ะ น่ากินมาก ใช่อยากกินเองเลยทุกคน
<laughs> โอเคทุกคนงั้นเราเข้าไปกันเลย สวัสดีค่ะ คนนี้นะคะก็คือเป็นพี่ใจนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Marshmallow Cafe
ครับพี่แจ็คนะครับเจ้าของร้าน Marshmallow ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้พี่แจ็คก็ยินดีต้อนรับนะครับน้องๆจากช่อง WiwaWawow TV นะครับแล้วก็วันนี้พี่อยากให้น้องวาวกับน้องวาวารับหน้าที่วันนี้ในการฝึกเป็นบาริสต้า
อ๋อ
ส่วนน้องคนเล็กนะครับเป็นน้องวีว่าก็รับหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับและดูแลเรื่องการเสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับไหวไหมลูก
อ๋อ
โอเคครับ
เออตื่นเต้นอยากตื่นเต้นอยากทำแล้ว
ครับวันนี้นะครับก็ก่อนจะเริ่มงานนะครับก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับ
อ๋อ
ถ้ากันใจเย็นๆนะ
พักก่อน
เดี๋ยวพี่แล้ววันนี้นะคะพวกเราสามคนเนี่ยจะเป็นพนักงานรอดหรือเปล่านะคุณก็ต้องตามดูนะคะ
ใช่ทุกคนต้องมาตามดูกันนะแต่ว่าก่อนจะไปดูทุกคนก็ต้องกดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ
กดไลค์คนละ 1 ไลค์ก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราโอเคงั้นเราไปกันเลย
เป็นกำลังใจของเราด้วย
ก่อนอื่นนะคะเพื่อความสะอาดเราก็ต้องไปล้างมือ ให้เรียบร้อยก่อน เมนูแรกที่เราจะทำนะคะก็คือ Marshmallow Fondue มา
แต่ตอนแรกนะเราจะ
ละลายช็อกโกแลต
ใส่นมก่อน
ใส่ ว้า
ขอบคุณมาก เดี๋ยวนี้เราก็จะมีพี่ช่วยสอน
อันนี้ก็ทิ้งไว้เลยก็ได้ก็จะละลาย
ใช่เราจะทำอย่างอื่นต่อก็คือถึงไม้อันนึงนะคะทุกคนต้องใส่มาไม่โลค่ะ
เสร็จแล้ว เขาว่าวันนี้รอดแน่นอนชัวร์ใครว่าของเราสวยเขาไม่บอกได้นะ
งั้นเราต้องไปของพี่วาวนะ
ไม่อันนี้สวยมากอันนี้สวยอยู่
โอ้โห สวยอยู่ว่าไม่สวยหรือเปล่านะ
อ๋อก็ดีสวยนะ สวยใช่ไหมสวยนี่
นี่
โอ้จิ้มอะไรเนี่ย
ดีนะ
เมื่อกี้ ที่เราปิ้งขนมปังไว้ใช่ปะมันไหม้ไปแล้วเราก็เลยทำใหม่
ที่ไม่อยู่ใน
อะไรนี่อ่ะนี่ อันนี้
ไม่แบบ กินน้ำไม่น่าจะ
เฮ้ยแต่มันกินได้นะ
งั้นวากินี
ไม่เนี่ยอุ้ยไม่ไหม้เอ้ยอันนี้สวย
่ วางไว้ขวา
เนี่ยไม่เข้าเลย อ๋อทุกคนต่อไปเราจะตัดขนมปังเราตัดยาวก็ตัดเล็ก ตัดไงทำเป็นขนมปังอ่ะโอ้แบ่งเลยเนี่ยไม่เข้าเลย นี่ทุกคนเป็นไงสวยมากเดี๋ยวเรา
ที่สุดในโลกไม่มีใครทำสวยได้เท่านี้อีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะมีไอติม อย่าอวยเยอะเละ ใครว่าสวยก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ
A few moments later.
อุ้ยอุ้ยว้าวลูกค้ามา เอาไปรับออเดอร์เร็ว
เออค่ะ ตื่นเต้น
เร็วไปเร็ว
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้รับออเดอร์มาแล้วเป็นคาปูชิโน่กับ
ลาเต้นะคะ
เราก็จะแบ่งกันทำ อ๋อ โอ้ ว้า หอมอ่ะ สุดยอด อร่อยแน่ แล้วก็ นี่อันนี้ฟองนมนะทุกคน หยิบมาและ
ต่อไปใส่ฟองนม ฟองนม ต่อไปใส่ฟองนมนะคะทุกคน
ที่หั่นไป
ได้อยู่
ได้อยู่โอ้ยพี่ว่าโอ้นี่ เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเสร็จแล้วทุกคนดูโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราให้น้องวีว่าช่วยเสิร์ฟวีว่ากาแฟโต๊ะโซฟาได้แล้วเอาไปเสิร์ฟโต๊ะนั้นนะถึงดีนะระวัง
กาแฟมาแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะที่เราจะทำเนี่ยก็เป็นเมนู signature ของทางร้านนะคะชื่อว่า
ใช่ ยูนิคอร์นมิลกี้นะคะ
ใช่แบบน่ารักมากเลยทุกคน
เป็นน้ำฟุ้งฟิ้งอ่ะทุกคน
งั้นเราไปทำเลย
ใช่ ก็ขั้นแรกนะเราจะก่อน
เดี๋ยวให้ก่อน อันนี้มันจะแบบเป็นนมแบบหลายชั้นใช่ไหม
ใช่
โอ้
อันนี้เป็นสีชมพูนะทุกคน
ว้าวน่ากินอ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นสีแล้วก็จะอยู่ไปประมาณ4
3 4คนเลย คนได้ทั่วด้วย น่ากินมาก
ต่อไปนะเป็นสีสุดท้ายเป็นสีม่วง
1 2 4น่ารัก
ต่อไปทุกคนดูแก้วนะอันนี้เป็นไวน์ช็อกโกแลตสีชมพูนะทุกคน
แล้วก็โรยเกล็ดน้ำตาล
ใช่
น่ากิน
ชั้นแรกนะเราจะใช้สีชมพู
เทไปก่อน
เราก็จะเอาไปใส่ เราใส่แบบวนๆช้าๆเนาะพี่เขาบอก
เพราะว่าเดี๋ยวชั้นมันจะผสมกันนะถ้าใส่ ทุกคนสีสวยมาก
แบ่งสีกัน
โอ้ยน่ารักช้าเอาช้าที่สุดเลย เย้
อุ้ยแต่มันไม่ได้นะ
อะมันขาดอะทุกคนมันขาดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องได้ เอาอีกครั้งนี่ โอ้ ใครตบมือให้เราเลยทุกคน ต่อไปก็ตกแต่ง
ว้าวยูนิคอร์น
นี่ ทำงานเสร็จแล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อยต้องมานั่งกินกัน
นี่ที่ทำมาให้น่ากิน
กินกัน
นี่ทุกคนดูสิอันนี้เป็นเมนูที่เราทำวันนี้น่ากินไหมคะอันนี้เป็นมัชเมลโล่ฟองดูส่วนอันนี้เป็น มัชเมลโล่ย่าง
อันนี้เป็น
มัชเมลโล่ย่างทุกคนที่นี่เขามีแบบเราสามารถย่างมัชเมลโล่กินเองได้เลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวให้พี่เขาจัดไว้ให้
อันนี้เรียกว่ายูนิคอร์น
มิลกี้ น่ากินทุกอันเลยอ่ะเราลองปิ้งก่อนเลยดีกว่า
ปิ้งยูนิคอร์นไม่ใช่
ปิ้งมัชเมลโล่ ใครนะคะที่มาเที่ยวระยองนะคะ หรือว่าอยู่ระยองเนี่ยอย่าลืมแวะมาที่ร้าน Marshmallow Cafe ได้นะคะ
ใช่
อยู่ตรงข้ามกับโรงแรม Golden City
อยู่ตรงฝั่งเดียวกับตลาดหมอสาโรนะ
ใช่
ทุกคนริคือแบบน่า
กินมาก
ทุกคนคือบรรยากาศร้านเขาก็แบบน่านั่งมากทุกคนคือถ่ายรูปออกมาคือสวยมาก
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบ ผ่านวันร้ายๆไปด้วยกัน ขอบคุณความรักและความหวังดี อยู่ตรงนี้เคียงข้างฉัน ขอให้รักเราเป็นนิรันดร์